สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching ประจำวันพุธนะครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เราจะมาพบกับ คุณวิมล ปั้นคง รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการของสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาหรือว่า ไอ ที ดี นะครับ วันนี้คุณวิมลจะมาคุยกับเราเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจบริการโลจิสติกส์ของไทยนะครับ ซึ่งเห็นบอกว่ามีโอกาสแล้วก็กำลังขยายตัวไปสู่ประเทศเพื่อนบ้าน สวัสดีครับ คุณวิมลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิระและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ เป็นไงฮะ โลจิสติกส์ไทยเรา มีศักยภาพแค่ไหนฮะ
ครับก็ จริงๆต้องต้องเรียนว่า เรามีความได้เปรียบนะครับเพราะเราตั้งอยู่ศูนย์กลางที่เชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ครับ
ผมไปดูข้อมูลอยู่เนี่ยเราเรารายล้อมด้วยเพื่อนบ้าน ซี แอล เอ็ม วี นะครับแล้วก็ มีพื้นที่ติดต่อกับเพื่อนบ้านเนี่ย เกือบเอ่อเกือบยี่สิบกว่าจังหวัดนะครับ แล้วก็มีชายแดนติดกับพม่า สองพันแปดร้อย กว่ากิโล มีชายแดนติดกับสปป.ลาวนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย กัมพูชา อีกประมาณเจ็ดร้อยกว่ากิโลแล้วก็ เราก็เชื่อมโยงไปยังเวียดนามนะครับแล้วก็เชื่อมโยงไปที่จีน ซึ่งก็เป็นตลาดที่ที่ใหญ่และกำลังเติบโตตอนใต้ซึ่งเราไม่ค่อยเน้นมากกับมาเลเซียก็ถือว่าสำคัญนะครับเพราะว่า มาเลเซียก็พึ่งพาสินค้าจากเราเยอะนะครับในแง่ของการขนส่งพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับทีนี้ ผมก็มาดูข้อมูลของสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้านะครับซึ่งเขาทำสำรวจธุรกิจโลจิสติกส์นะครับ พบว่าในเดือนกุมภาพันธ์นะครับมีนิติบุคคลของโลจิสติกส์อยู่ใน สี่หมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบเก้า นิติบุคคลนะครับ
อืม
แล้วก็เปิดใหม่อีกสามร้อยยี่สิบเอ็ดกิจการปิดกิจการไปสามสิบสี่กิจการนะครับแล้วก็
ครับ
ถ้าดูสัดส่วนเนี่ยปรากฏว่าเป็นการขนส่งและการขนถ่ายสินค้าทั้งหมดเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น ตัวแทนออกของตัวแทนที่ให้กำเนินเดินด้านด้านพิธีการศุลกากรประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ที่น่าสนใจนะครับน่าสนใจตรงที่ว่า มีต่างชาติเข้ามาลงทุนในธุรกิจโลจิสติกส์บ้านเราเพิ่มขึ้นนะครับ มีเข้ามาลงทุนถึงร้อยกว่ากิจการนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิจการที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการในการจัดเก็บสินค้า นะครับ การขนถ่ายสินค้าจัดเก็บสินค้าแล้วก็ทีมตัวใหญ่ก็มาจากจีนมาจากญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มาจากยุโรปส่วนหนึ่งนะครับ ตัวเลขนี้บอกอะไรนะครับบอกว่าเออ ก็แสดงว่าหนึ่งในแง่ของจำนวนของเราเนี่ยก็ไม่น้อยนะครับเยอะนะครับ
ครับ
เยอะพอสมควร สี่หมื่น กว่าแล้วก็เติบโตเพิ่มขึ้นด้วยนะครับขยายจำนวนที่เปิดกิจการมากกว่าปิดกิจการแล้วก็ แล้วก็เราก็เป็นเป็นประเทศที่เพื่อนต่างชาติเนี่ยเข้ามาลงทุนในธุรกิจโลจิสติกส์นะครับ เหตุผลสำคัญที่ที่มันเติบโตมากคือหนึ่งเรื่องของการเชื่อมโยงห่วงโซ่อุปทานนะครับระหว่างเรากับเพื่อนบ้าน แล้วก็สองคือการเติบโตของธุรกิจเพื่อนบ้านนะครับก็คือประเทศเพื่อนบ้านเรานี่แหละครับ รวมทั้งลาวกัมพูชาพม่าเวียดนามนะครับก็มีกำลังซื้อที่กำลังเติบโต มันก็เลยสะท้อนว่าเราได้จริงๆเป็นเป็นฮับของโลจิสติก ก็สอดคล้องกับแผน สิบสาม ของสภาพัฒน์ของประเทศไทยนะครับว่าเราจะเป็นศูนย์กลางบริการโลจิสติกในภูมิภาคนะครับอันนี้น่าจะเป็น keyword สำคัญเลยการเป็นศูนย์กลางโลจิสติกอย่างเมื่อวันก่อนผมก็ได้ไปคุยกับดร.รงชัยท่านท่านก็ทำงานด้าน จี เอ็ม เอส มานานท่านบอกว่าจริงๆเนี่ย เรื่องของการเป็นศูนย์กลางโลจิสติกเป็นเป็นยุทธศาสตร์ที่ดีมากนะครับแล้วก็มันจะนำไปสู่การขยายตัวของการค้าและการลงทุน ซึ่งตรงนี้ผมก็เลยอยากจะชี้แนะโอกาสให้กับคนไทยนะครับที่ สี่หมื่น กว่าเนี่ยซึ่งซึ่ง ไม่จำเป็นต้องเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ในบริเวณชายแดนนะครับ ที่ไหนก็ได้ที่สามารถ ที่วิ่งต่อได้หมดเพราะว่าเรามีถนนที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ไปที่พื้นที่ชายแดนก็มันก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะครับซึ่งก็เป็นที่น่าดีใจอย่างผมผมคุยกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์อย่างที่เคยเกริ่นกับคุณจิระไว้เนี่ยปรากฏว่าเขาสนใจนะครับผู้ประกอบการโลจิสติกเนี่ยสนใจอยากจะไปรู้จักเส้นทาง เส้นทางเชื่อมโยงเราเพื่อนบ้าน อาร์ เก้า อาร์ สาม อาร์ สิบเอ็ด พวกนี้ครับก็แสดงว่ามันยังมีโอกาสอยู่และคนไทยก็ยังยังต้องการความรู้พวกนี้อยู่นะครับอันนี้ก็ก็เป็นภาพรวมๆที่พยายามดูข้อมูลมาครับ
ครับไอความเติบโตหรือว่าโอกาสของระบบโลจิสติกเนี่ย ที่สำคัญคงขึ้นอยู่กับ network ด้วยความพร้อม network
ใช่ครับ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 
เครือข่ายโครงข่ายเหล่านี้มันพร้อม สักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ในแต่ละพื้นที่นะฮะแล้วก็ นอกจากทางบกแล้วเนี่ยมันต้อง ต้องอาศัยทางอื่นด้วยเป็นเป็นทาง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เป็นทางเลือกหรือเปล่า
ใช่ ใช่ครับคุณจิระพูดถูกครับมีมีหลายความเคลื่อนไหวนะครับที่น่าสนใจ อย่างอย่างจริงๆสปป.ลาวเนี่ยนะครับเขาก็พูดมาหลายปีแล้ว เขาจะเปลี่ยน landlocked เป็น land link นะครับก็เป็น keyword ที่เราได้ยินมาบ่อยเขาทำจริงนะครับ เขาก็ทำรถไฟใช่ไหมยอมกู้เงินจากจีนมานะครับยอมลงทุนจำนวนมหาศาล ที่จะลงทุนในการสร้างทางรถไฟ ทางภาคเหนือที่แขวงบ่อแก้วเขาก็ทำสนามบินใหม่นะครับลงทุนจำนวนมหาศาล เรื่องของการลงทุนโลจิสติกส์ในเพื่อนบ้านเหล่านั้นเนี่ยแม้แต่เมียนมาเองก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเขาก็ให้ความสำคัญกับการทำ ถนนหนทางมากนะครับเพื่อที่จะเชื่อมโยงให้การเดินทางสะดวกมากง่ายขึ้นนะครับในในกัมพูชาเองนะครับไม่ได้เป็นข่าวมากนักเนี่ยหลายโครงการสนามบินก็กู้เงินจากจีนมาซึ่งกัมพูชาว่าเขาไม่กลัวเพราะว่าไม่ ไม่ไม่ไม่มีเงินคืนยึดไม่ได้ก็ว่าเจรจากันไปเขากล้าที่จะเอาเงินมาลงทุนเพราะฉะนั้นการทำเรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญกับเพื่อนบ้านเราเพราะว่าถ้าเราถ้าเราหลายปีที่แล้วเราพูดมาสิ่งที่เป็นปัญหามากในเพื่อนบ้านเราคือเรื่องถนนหนทางนะครับ ที่ยังไม่พร้อมเท่าบ้านเราเราพูดกันแบบแบบแบบ ง่ายๆเลยว่าเออถนนก็ไม่ค่อยดีนะครับ เห็นนี้เขาก็เลยพยายามที่จะปรับปรุงนะครับแต่ว่าการทำถนนพวกนี้มันก็ส่วนใหญ่ก็ต้องเราว่าใช้เงินกู้จากต่างประเทศนะครับก็เหมือนกับบ้านเราเมื่อสามสิบปีที่แล้ว เราก็ได้กู้จาก World Bank มามาทำโครงสร้างพื้นฐานนะครับ
อืม ครับ
มาทำเรื่องถนนหนทาง วันนี้ก็เหมือนกันนะครับที่สำคัญมากคือจีนเนี่ยเขามีนโยบายซึ่งคุณจิรัฏฐ์น่าจะทราบคือ Belt and Road แล้วจีนนี่ทำจริงนะครับ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ว่ามีนโยบายแล้วไม่ทำนะให้เงินกู้จริงๆด้วยนะครับ ก็ให้เงินกู้ทั้งทำทำทำสนามบินทำถนนทำท่าเรือนะครับ ก็เป็นเพราะจีนเองเขาว่าเขาก็หวังโอกาสหวังหวังประโยชน์จากจากการลงทุนพวกนี้เพราะว่าถ้าปล่อยให้เพื่อนบ้านลงทุนมันอาจจะช้า อาจจะไม่ทันเขากับความต้องการเขาคือเขาอยากจะมีเส้นทางในออกสู่ทะเล เขาอยากจะมีเส้นทางในการระบายสินค้าของเขาเขาก็ให้เงินกู้ไปเพราะฉะนั้นในเพื่อนบ้านเราเนี่ยก็เป็นเป็นพื้นที่สำคัญของ Belt and Road Initiative ผมได้มีโอกาสคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านที่ทำงานในในภูมิภาคนี้มาเป็นยี่สิบสามสิบปีแล้วบอกว่าอะไรก็ตามที่ไม่สอดคล้องกับแผน Belt and Road ของจีนเนี่ย มีโอกาสเกิดยาก อะไรก็ตามที่ไม่ถูกว่าเป็นแผนของเขาเนี่ย แล้วไอ้วิธีการคิดของจีนเขาคิดมานานนะครับเพราะฉะนั้นจะให้เขามาเปลี่ยนว่า ไม่เคยอยู่ในในแผนที่มาก่อนแล้วจะจับเข้าไปเป็นเรื่องยากเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้คือเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในแผนที่ทั้งนั้นที่วางไว้แล้วแล้วก็การทำโครงสร้างพื้นฐานในเพื่อนบ้านเราเนี่ยการให้เงินกู้เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่จีนทำมาตลอดและทำมานานแล้วในสปป.ลาวในกัมพูชาในเมียนมาบางส่วนโดยเฉพาะเมียนมาตอนบนนะครับซึ่งจีนก็ เป็นเป็นช่องทางในการเชื่อมโยงด้านพลังงานอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าโครงสร้างพื้นฐานดีไหมขณะนี้ดีกว่าอดีตที่ผ่านมาค่อนข้างมากและไปค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็ มีแนวโน้มที่จะดีมากขึ้นในอนาคตเพราะฉะนั้นการทำธุรกิจเนี่ยถ้าเรามองแค่ปัจจุบันเอง มันอาจจะไม่ทันนะครับอาจจะไม่ทันต้องมองว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรเพราะสำคัญมากคือต้อง ต้องเลือกอนาคตที่ถูกหมายถึงว่าเห็นอนาคตแล้วทำก่อนเพราะว่าโลจิสติกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาต้องใช้เวลาในการในการศึกษาเส้นทางในการศึกษากฎระเบียบมี partner ที่ดีนะครับวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่จะ move ครับ
ครับ ตอนนี้เรียกว่าโครงข่าย Network Facility หรือว่าการดำเนินการโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยถือว่าพร้อมในระดับที่เรียกว่าสูงทีเดียวแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
ตัวกฎเกณฑ์นะฮะกฎหมายระเบียบต่างๆที่เอื้อต่อการเชื่อมโยงการทำระบบโลจิสติกส์ระหว่างกันเนี่ยมันมีพร้อมแค่ไหนในแต่ละประเทศ
ผมมองสองส่วนนะครับคุณจิราครับมองแรกคือกฎระเบียบด้านการขนส่งที่เป็นกฎหมายเฉพาะเลย ว่าจะ ขั้นตอนในการนำเข้าส่งออกพิธีการศุลกากรการเดินทางของคนพวกนี้ครับ ถามว่าพร้อมแค่ไหนนะครับ ต้องยอมรับว่าการขนส่งทางทางถนนเนี่ย เมื่อเทียบกับการขนการขนส่งสินค้าทางทะเลเนี่ยทางถนนถือว่ายังมีความพร้อมน้อยกว่านะครับ ก็มันหลายคนหลายพื้นที่นะครับวิธีปฏิบัติก็อาจจะไม่สอดคล้องกันก็มีเสียงบ่นมาเสมอว่าเปลี่ยนเจ้าหน้าที่ทีนึงก็เปลี่ยนวิธีปฏิบัติทีนึงนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่ผมคิดว่าทางส่วนกลางของประเทศเพื่อนบ้านทราบดีนะครับผมก็ได้มีโอกาสคุยกับ เพื่อนๆทางสปป.ลาวก็เพื่อนๆจาก กัมพูชาก็พยายามทำเรื่องของการการการให้บริการที่ใช้ดิจิทัลมากขึ้นนะครับก็คือเน้นการอำนวยความสะดวกลดเอกสารลดขั้นตอน เป็นเป็นเป็นเจตจำนงของเขาที่อยากจะลดอยู่แล้วแต่ว่า ความมีประสิทธิภาพประสิทธิผลสู้บ้านเราไม่ได้นะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งสองคือ
ครับ
ธุรกิจกฎหมายธุรกิจที่จะเปิดโอกาสให้คนไทยไปลงทุนนะครับ อ่าจริงๆเพื่อนบ้านเราเนี่ยหลายๆธุรกิจเนี่ยเปิดโอกาสมากกว่าบ้านเรานะครับ หมายถึงว่าให้ต่างชาติลงทุนได้เกือบ
อา
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับกฎหมายเขาเขาค่อนข้างค่อนข้าง
อืม
หาโอกาสเยอะนะครับก็อยากให้เกิดอย่างสปป.ลาวผมผมไปดูมาเนี่ยกฎหมายของสปป.ลาวเนี่ย
ครับ
ธุรกิจโลจิสติกส์เนี่ย คนต่างชาติสามารถถือหุ้นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
อืม
โดยที่ไม่ต้องมีคนลาวถือหุ้นนะครับก็ทำได้เลย แต่อย่างน้อยต้องมีคนลาวที่มีความรู้ความเข้าใจธุรกิจยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่ามีประสบการณ์เป็นผู้บริหารอยู่เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งก็คือต้องใช้คนลาวแต่ว่าไม่ได้บอกว่าถ้าเป็นคนลาวทั้งหมดนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นคนที่มีความรู้แล้วก็เป็นคนลาวเพราะฉะนั้นก็เป็นมีเหตุมีผลพอที่จะกำหนดกฎหมายเอาไว้
ครับ
แล้วในหลายประเทศเนี่ยก็มีนโยบายส่งเสริมการลงทุนต่างๆไปซึ่งซึ่งอาจจะต้องไปดูรายละเอียดแต่ในกรณีของลาวเนี่ยผมไปดูมาเนี่ยนะครับ ก็เปิดโอกาสให้คนต่างชาติถือหุ้นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เมียนเมียนมาเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งนะครับที่กฎหมายจริงๆเนี่ยเขาค่อนข้างโปรต่างชาติเยอะนะครับอยากจะให้คนต่างชาติเข้าไปลงทุน
อา
กฎหมายเขาก็จะเรียกว่ากฎหมายส่งเสริมการลงทุนต่างประเทศเนี่ยก็จะมีกฎหมายเฉพาะ เท่าที่ผมทราบโดยทั่วๆไปเนี่ยเมียนมาก็เปิดโอกาสให้คนต่างชาติถือหุ้นได้
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน กัมพูชาเนี่ยก็ก็ค่อนข้างให้ความสำคัญการลงทุนต่างชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยมีสองส่วน พิธีการศุลกากรคือยังไงก็ตามเนี่ยชายแดนเนี่ยมันยังไงก็ตามมันไม่สามารถเดินทางเข้าไปได้เหมือนกับประเทศเดียวกันอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ว่าจะเชื่อมโยงยังไงก็ตามนะครับเราพูดเสมอว่าโลกเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ย แม้แต่ในยุโรปการเคลื่อนย้ายคนบริเวณชายแดนก็ไม่ง่าย <laughs> ก็ยังมีกฎระเบียบอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลานะครับการขนส่งสินค้าก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันแต่แต่ก็ทำได้ไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคนะครับการเข้าไปถือหุ้นร่วมทุนกันระหว่างคนไทยกับคนต่างชาติเนี่ยเปิดกว้างมาก
ครับ
อย่างผมไปดูในกรณีของสปป.ลาวซึ่งซึ่งก็น่าสนใจเพราะว่าเราใกล้ชิดมากที่สุดเนี่ยปรากฏในช่วง
อืม
ตั้งแต่ปีหกห้าเนี่ยมีบริษัทไทยไปเปิดสาขาที่สปป.ลาวเยอะนะครับอย่างน้อยคือ สามสี่ บริษัทที่ผมไปดูเนี่ย แล้วก็ไม่ได้เปิดที่เวียงจันทร์นะเปิดที่ลาวใต้เปิดที่ทางตอนเหนือเนี่ย โดยใช้วิธีการร่วมร่วมทุนกับคนลาวเนี่ยเพื่อให้บริการโลจิสติกส์ก็ก็ถือว่ามีการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างเป็นทางบวกเยอะแล้วก็บอกชัดเจนว่า หลังตั้งแต่ช่วงหลังหลังโควิดมาเนี่ยธุรกิจโลจิสติกส์มันโตขึ้นเยอะมากก็สอดคล้องกับงาน
ครับ
study ที่ผมทำมาว่า อีคอมเมิร์ซเนี่ยมันนำไปสู่การเติบโตของโลจิสติก
อืม
มันสอดคล้องจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นโอกาสเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในในเพื่อนบ้านเรานะครับ ก็ก็เลยคิดว่ามันมันอาจจะคือคือผมเรียนคุณจิระว่าถ้าเราพูดถึงการทำธุรกิจกับเพื่อนบ้านนะครับ ต้อง keyword เลยว่าถ้าพร้อมจริงๆไม่มีนะครับ
อืม
และถ้าเราให้พร้อมเนี่ยเราเสียโอกาส ผมพูดอย่างผมพูดแบบแบบตรงไปตรงมาเลยว่า ถ้าเราให้พร้อมเนี่ยเราจะสู้เพื่อนบ้านไม่ได้ เราสู้เกาหลีไม่ได้
ครับ
เราสู้สิงคโปร์ไม่ได้ เราสู้มาเลเซียไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นยังไม่พร้อมนี่แหละครับ คือเป็นโอกาสของคนไทยนะครับ กฎหมายไม่พร้อมเป็นโอกาสของคนไทยนะโครงสร้างพื้นฐานยังไม่พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นโอกาสของคนไทย ถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่ มันใช้ทุนเยอะ มันจะเป็นธุรกิจที่เรียกว่าเป็น capital intensive คือคือใช้ทุนเข้มข้น เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้นักกฎหมายเข้มข้น เราสู้สิงคโปร์ไม่ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ยังไม่มีความพร้อมมากนักเนี่ย แล้วใช้สายสัมพันธ์ ใช้ความเป็นเพื่อนบ้าน ใช้ความใกล้ชิดทางวัฒนธรรม ใช้การที่เขาชื่นชมคนไทยยอมรับคนไทยเข้าไปก่อนเนี่ย เราจะได้เปรียบนะครับ
ครับ
ถ้าพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์เราสู้ไม่ได้ ผมพูดตรงๆไปตรงมานะครับ ว่าเกาหลีก็มองอยู่ เพื่อนบ้านมองหมดเลย เราสู้ไม่ได้ครับ
ครับถ้าพูดถึงประเภทธุรกิจบริการโลจิสติกส์นะฮะที่ที่น่าสนใจที่จะ
ครับครับ
ขยายไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านนี่มันจะมีอะไรที่ที่มีศักยภาพบ้างหรือน่าสนใจบ้างครับ
ผมคิดว่าที่อยากให้เน้นสองส่วนนะครับ คือการขนสินค้าด้วยรถนะครับ และรถรถที่ขนคนแล้วก็ขนสินค้านี่ยังเป็นหัวใจสำคัญอยู่ แล้วข้อสองที่คนไทยยังไม่ทำกันหรือทำกันน้อยคือธุรกิจให้บริการคลังสินค้า
อืม
คลังสินค้าที่เวียงจันทร์มีมาเลไปเปิด ผมได้คุยกับผู้ประธานสมาพันธ์โลจิสติกส์เนี่ยเขาไปถ่ายรูปมาเลยว่าปามาเลเนี่ยไปเปิดศูนย์คลังสินค้าเลย จัดเก็บสินค้าเลย ทีนี้ธุรกิจพวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่มันคือมันเป็นธุรกิจที่จริงๆ ถ้าพูดกันตามตามหลักยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยรัฐบาลต้องเป็นตัวหลักนะครับ เพราะว่ามันจะนำไปสู่การขนสินค้าไป แล้ว เอส เอ็ม อี เนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยคำสั่งซื้อที่มันมาไม่เยอะ
ครับครับ
มันจะทยอยมา แล้วถ้าเราขนจากประเทศไทยไปเนี่ยเรา manage order ยากมาก ต้องไม่มีคลังสินค้าที่โน่น แล้วก็ทยอยคือคือถ้าเราการค้าทาง e-commerce เนี่ยสินค้าต้องไปถึงมือผู้บริโภคเร็ว
ครับ
เร็วปุ๊บมันต้องมีสต็อก แล้วสต็อกเนี่ย เอส เอ็ม อี ทำสต็อกไม่ได้ ในเพื่อนบ้านเนี่ยเราไปเช่าคลังสินค้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีบริษัทที่ให้บริการจัดเก็บสินค้าพวกนี้นะครับ
ครับ
แล้วเอาของไปเก็บไว้ แล้วคิดค่าใช้จ่ายมา แล้วคุณจัดการพื้นที่ให้มีประสิทธิภาพ
ครับ
แล้วพอมีออเดอร์ปุ๊บเนี่ยคุณเอาสินค้าไปส่งถึงมือลูกค้าให้ได้เลย นี่คือเขาเรียกว่าเป็นบริการโลจิสติกส์ครบวงจรคือ door to door นะครับนี่เป็นหัวใจสำคัญมากแล้วผมอยากผมรู้สึกว่าคนไทยยังยังไม่ทำเรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะครับนี่ก็อยากจะ
ครับ
อยากจะจริงๆมีมหาลัยเปิดธุรกิจพวกนี้เยอะนะครับ ธุรกิจบริการ เวลาเราพูดถึงบริการโลจิสติกส์เนี่ยไม่ใช่ขนไม่ใช่แบบขับรถอย่างเดียวนะครับ มันจะต้องเชื่อมโยงตั้งแต่ผู้ผลิตนะครับ คลังสินค้าไปถึงผู้ซื้อนะครับ ผู้ซื้อก็มีหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้นเรามีธุรกิจเรามีสถาบันการศึกษาที่เปิดหลักสูตรพวกนี้มาก
ครับ
แต่ก็อยากเห็นคนไทยไปทำธุรกิจพวกนี้จริงๆ ก็คือทำคลังสินค้าด้วยนะครับ แล้วก็ทำธุรกิจบริการการขนส่งด้วยครับ
ครับ ก็เห็นมีผู้ให้บริการบ่นเหมือนกันนะครับว่าเราบุคลากรอะยังไม่เพียงพออาจจะต้องไปดู
ใช่ครับใช่ครับ
ศึกษาเราสามารถที่จะ
ใช่ครับ
ส่งเสริมให้คนมาเรียนด้านนี้มากแค่ไหนแต่ว่าอีกประเด็นนึงคือว่าประเทศไทยเราตอนนี้ มีความมุ่งหวังนะเป็นวิสัยทัศน์ท่านนายกเลยบอกว่าจะ
ครับ
ดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของการขนส่งสินค้าแล้วก็อาจจะโดยสารทางอากาศด้วยนะฮะเราจะมีเมืองการบินนะฮะในอนาคตอันไม่ไกลนักจากนี้เนี่ยครับตรงนี้จะมีบทบาทแค่ไหนในการที่จะขยายธุรกิจบริการโลจิสติกส์เนี่ยไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านมันใกล้เกินไปไหมที่จะใช้ปัจจัยตรงนี้เป็นปัจจัยเสริม
ใช่ครับ ผมคิดว่าอันนี้จริงๆท่านท่านนายกก็รับลูกจากแผนสิบสามนะครับที่เราเขียนไว้แล้วเนี่ยคือคือเราพูดถึงโลจิสติกเนี่ยมันมันต้องมองรถนะครับถนน นะครับ
อืม
แล้วก็เครื่องบินสนามบินนะครับสนามบินสำคัญคือคือมันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นอย่างโดด stand alone ได้มันต้องเชื่อมโยงกันถามว่า ผมมีเพื่อนคนลาวหลายคนที่เป็นข้าราชการเนี่ย
อืม
ทุกครั้งที่เขาไปยุโรปเนี่ยเขาต้องมาที่เมืองไทยนะครับก็มาต่อสนามบินที่เมืองไทยวันนี้สนามบินสุวรรณภูมิเราก็พร้อมที่จะให้บริการแล้วเรามีสนามบินที่ต่อขยายไปนะครับเพื่อรองรับผู้โดยสารได้มากขึ้น แต่ว่าสิ่งที่ท่านนายกพูดถึงเรื่องของคือการขยายสนามบินไปที่ต่างจังหวัด
อืม
ต่างจังหวัดเนี่ยเพราะฉะนั้นถามว่าแล้วใครเป็นลูกค้าที่จะมาใช้บริการสนามบินที่ต่างจังหวัดนะครับสมมุติว่าอย่างผมพูดถึงนครพนมนะครับนครพนมเองเนี่ยรถที่ปอดจอดอยู่ที่สนามบินเนี่ยผมว่าเกินครึ่งเนี่ยเป็นรถที่ทะเบียนลาว ทะเบียนลาวหมดเลยทีนี้ นั่นคือกลุ่มหนึ่งซึ่งขับรถมาเองนะครับ
อืม
แต่กลุ่มหนึ่งซึ่งอาจจะ ไม่จำเป็นต้องขับรถมานะครับอาจจะมีมีความพร้อมน้อยกว่ารถตู้รถบริการขนส่งได้ไหมที่ขนส่งจาก ชายแดนจังหวัดชายแดนมาของเขาเนี่ยมา ขนคนมาขึ้นสนามบินที่ที่นครพนม นี่คือโมเดลที่เกิดขึ้นและมีโอกาสเกิดขึ้นในจังหวัดอื่นๆเยอะมากนะครับถ้าเราสามารถที่จะทำให้มีความพร้อมมากขึ้นเนี่ยที่เชียงรายนะครับคนที่มาจากเพื่อนบ้านเราก็สามารถเดินทางจากพม่าเดินทางจากลาวแล้วก็มาที่กรุงเทพได้รวมทั้งอาจจะไปที่ประเทศอื่นก็ได้เพราะฉะนั้น พวกนี้มันต้องการเดินทางคือจากจากบ้านเขาเนี่ยมันต้องมีรถที่ขนส่งเข้ามามาที่สนามบินก็อาจจะมาพักที่บ้านเราคืนหนึ่งแล้วก็เดินทางด้วยเครื่องบินไปเมืองที่สองเมืองที่สองต่อไปมาที่กรุงเทพครับนี่คือโอกาสอย่างนี้ซึ่งซึ่งผมพูดถึงเรื่องของการขนคนแล้วก็การขนส่งสินค้าจริงๆเรามีความตกลงอยู่นะครับอย่างที่ผมศึกษามือการการขนส่งข้ามพรมแดนใน จี เอ็ม เอส หรือ Cross Border Transportation หรือ ซี บี ที เอ ซึ่งซึ่งผมศึกษาเรื่องนี้อยู่เนี่ยปรากฏว่ามันก็เป็นข้อตกลงที่ค่อนข้างเก่าแล้วแต่ก็ถูกใช้ประโยชน์ระดับหนึ่งแล้วทาง เอ ดี บี ก็พยายามที่จะปรับปรุงให้มันทันสมัยมากขึ้นเนี่ยตรงนี้จะเป็น tool ที่ทำให้เราเนี่ยเกิดการความสะดวกในเคลื่อนย้ายในการเดินรถมากขึ้นนะครับรถที่เราสามารถเดินเข้าไปถึงเชื่อมโยงไปถึงไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาลาวรวมทั้งเมียนมาได้มากขึ้นมีโควต้าในการแลกเปลี่ยนรถรถโดยสารนะเป็นรถรถทัวร์รวมทั้งรถขนส่งที่มีมาตรฐานร่วมกันที่สามารถทำให้เกิดการให้บริการที่มันง่ายขึ้นพวกนี้ครับซึ่งมันมีความตกลงอยู่หลายกรอบด้วยกันที่ควรจะถูกนำมาใช้ประโยชน์เพื่อให้การขนส่งในระหว่างเราเพื่อนบ้านสะดวกมากขึ้นแล้วก็ถ้าเรา position ตัวเองชัดเจนว่าเราจะเป็นฮับของการขนส่งในภูมิภาคเนี่ยนั่นมันเรื่องทั้งเรื่องอากาศนะครับรถไฟเราก็กำลังจะมีนะครับแล้วก็ถนนเราก็ถือว่าเราทำได้ดีอยู่แล้วเนี่ยนี่คือโอกาสที่เราจะใช้ให้ให้บริการกับเพื่อนบ้านคนของเขาที่จะเดินทางจากประเทศเขามาที่ประเทศไทยเดินทางจากประเทศเขามาที่และไปแต่ประเทศที่สามนะครับที่นี่คือโอกาสของเราครับ
ครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ค่อนข้างจะสดใสนะครับสำหรับธุรกิจบริการโลจิสติกส์ของไทยเพราะว่ามูลค่าการค้าขายกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยส่งออกนำเข้าก็หลายแสนล้านบาทเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ครับ
มูลค่าของระบบโลจิสติกส์ก็จะเยอะตามไปด้วยตรงนี้ก็ไม่ควรจะโอกาสให้หลุดพ้นนะฮะจากมือของเราไปนะฮะ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ได้ครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณวิมลนะฮะที่นำเอาเรื่องราวเหล่านี้มากระตุ้นให้เรามาสนใจแล้วก็หาทางที่จะพัฒนากันต่อไปนะครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับคุณวิมลครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับขอบพระคุณครับ